หนูท้องขาวสิลกแบบนึงหนูพุสิลกแบบนึงครับผมรับชมนะครับ อันนี้สูตรเผานี่คือ
โอ้ยลงหน่อย
คนละสูตรเด้
เสียดายดิ
แม่นปะ กับอันกับอันอันนี้
แม่นส่วนมากหนูทองขาวเขาเจ้าสิบ่อัน ลอกขนหรอกมันมันลอกยากก็คือเผาเลย
อืม
เอาหางก่อนกัน
ต่อ
คันเฮาบ่อัน
แล้วคูณบอก
บ่ล้นหางก่อนนี่คือว่ามันสิฮอดกระดูก
โดนนี่บอกเขา
เราก็ต้องเผา
เนี่ยนี่ชอบมาหรอก มันดึงไหม
เผาก็ให้มัน คนเกรียมๆจักหน่อยก็ลอกได้แล้ว มันบ่ยากดอกเฮ็ดบ่ให้มันยาก มันยากแน่แต่บ่มีเรานี่ล่ะ
แน่อะ
โบ้ย
จัดมา
กลับอีกแล้วกลับอีกแล้ว
จัดไปจัดไป
ถ้าหนูท้องขาวนี่ต้องเฮ็ดแบบนี้
เนาะ
ต้องใส่ไฟ
ถึงนี่
แม่นเผา
เขาถ้าถ้าหนูนี่มันเป็นหยังอันเว้าเว้าว่าหลักการหนูถ้าหนูนี่มันเป็นหยัง
เผา เผาข้าวเดียวมันก็แล้วแล้ว
พูดออกมาเลยนี่
มันมันเสียดายหนังมัน
ถ้าถ้าเขา โอ้มันดีมันกว่ากัน
หนูพุกนี่เขาก็ต้องเอาต้องเอาหนังมันพร้อม
อ
มันืเป็นจังไดล่ะ
ม
เด้
ตาม
มันนี่แซ่บกว่ากัน
เออตาม ตามพ่อแม่เฮาเฮ็ดมาแหละกันมันเสียดายหนังมันหนูต้องขาวส่วนมากเขาเจ้าสิบ่เอา
อืม
มันจะขิวมันมันมันเนื้อบ่คือกัน
อืมไปเลยไปเลยเห็นแบบนี้
แม่น
เอามือ
หนูต้องขาวเฮาก็ลอกหนังเอาเลย
หนูนี่มีสามชั้นคือหมูบ่ครับ
บ่บ่หนูนะหนูนะ
โอ้ยเขาขึ้น
มันหนังมันบางก็ซ้ำนี่แหละ
บ่มี
คือเขาเขาเอาหนังออกรวด
เอาหนังออกเลยมันจังบ่ขิวหนูทองขาว
มันยังบ่ขิว อืม
อันหนูพูกัน ขันบ่มูนอีหลีกันเงี้ยงมาบ่มูนอีหลีเฮากัน
แบ่ง
อันต้มน้ำร้อนลวกเอามากัน
แต่มันบีบไปได้มันหัก
มันก็ได้อยู่
ยัง
อีมอนมัน
บีบไปมันหัก สองเถื่อแล้ว
หนูพูกับหนูทองขาวอันนี้มันใหญ่กว่ากันเลย
บ่มีมันจะทำไม
แต่หนูอันท้องขาวอันนี้หนูพุได้นี่
ถ้าบ่มี
จังว่ามัน
เออ
บ่สุก
ต่อๆกันนี่นี่มัน
ไปไหม
แต่ว่าการการลอกมันคือแตกต่างกัน
ถ้าบ่มีเฮาบ่สุกก็ได้
คุมือมันหากินยากเดี๋ยวนี้
อืม
มันถูกได้อยู่นั่นบีบไว้
มองได้ไปไสมันกันโอ้คน
นี่แหละอยู่ในไป
ในผ่านหลาย
มันผ่านมันไหลมัน
ในผ่านหลาย
แปลน
อืม
ก็ออมไปนั่นน่ะ
มองได้หกหกกับแปลนมันเราบ่คือ
ว่า
อืม
ตะกี้เดี๋ยวมันหากินไสก็บ่หากิน
บ่มีก็บ่สุก
พอเท่าเนาะหาหนูซ้ำนี่มันหาอย่างนี้เนาะเสียเกียร์นี่เนาะ
โอ้ยสุด
เออ
ตัวใหญ่ๆนี่ตัวใหญ่ๆรุ่นนั้น
ยอดสุดยอด
มันถึงอ่ะ
หายากแล้ว
หายาก
บ่ก็พอ
แต่ถือว่าหมานแล้วเด้เนี่ย
แม่นแม่นแม่นอันนี้เรื่องจริงเลย
หมานแล้วหมานแล้ว
ซ้ำหมานแล้ว
คุ้มกันเนี่ย
ใส่เป๋าไว้นะจะกำ
โอ้หายากเราเป็นเงินเป็นคำมาตัวกันเจ้าสิหามาได้มาขายให้เฮากินมัน
อืม
เนี่ยก็
โอ้
ตัว
เลย
ลำบาก
ละร้อยสองร้อยนี่คือตัวละสองร้อยคือว่า
สูบยา
นี่ซ้ำนี่ตัวละร้อยห้าสิบหรือสองร้อยนี่พ่อเอานี่เนาะ ตัวนี้เนาะ นี่
คุ้มกันนี่มันขึ้นตาสั่งหมดเด้
นี่ซ้ำนี่จะบาทเอาถ้ามันไปขายแบบว่าทั่วไปเอานี่ตัวนี้เสียเกีย
ว่าก็สิบ่
สวน
ร้อย
ต้องเนี่ยมีสวนเดียว
ร้อยบ่รู้ละร้อยห้าสิบขึ้น
เออแม่นแม่นบ่ถึงอยู่ถ้าบ้านนอกเขาเด้เนาะถ้าได้เมืองอีกแบบนึงแม่นแม่นบ่ตรงกันอยู่
แม่น ไว้กันอันคันหนูน้ำลงบันกับแม่นแล้วมันก็ตัวใหญ่อยู่แล้วก็กินบ่
เริ่มบีบไป
อันรุ่นบ่มีขนแล้วโอ้ย
ไปเรื่อย
มันก็บ่อยากเด้
แม่นแม่น
ตังที่เบิร์ดละเพิ่มจนตังที่
แล้วเขาก็เอาแบบธรรมชาตินี่นะเขามี มีสำไหนเขาก็ภูมิใจละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกตัวแล้วครับพี่น้อง
ลงร้อนเจ้า
เอาเมื่อกี้เนาะ
ก็มาจุ่มน้ำเนี่ยกันเกิดว่าเฮาเฮาใส่น้ำร้อนเลยนี่มันมันสิร้อนเกิน
ฮ้อนเกินไป
หนังลอก
โอ้ ต้องใส่น้ำ
มันก็
ต้องใส่น้ำเมื่อกี้ครับเพิ่นสูตรสูตรเพิ่นใส่น้ำเมื่อกี้
จุ่มจังหน่อย
อืม
ไปกันน้ำเดือดๆกันเฮาเอานั่นแหละมันกันเฮาเฮ็ดบ่ทันนี่มันก็หนังลอกมันมันสิบ่สวย
อืมไม่ต้องเฮ็ดแบบนี้
แม่นแต่น้ำบ่เดือดอีกมัน มันก็เฮ็ดยากอยู่บ่ทีนี้เฮาจุ่มลงไปมันมันก็ บ่สามารถสิลบผลออกได้
สาวเฮาดอกที่วนดี
เฮาก็จุ่มทีละหน่อย
ได้ดี สัญญาแต่ต้นมะขาม
แม่นตัว
คนเฮ็ดงานอยู่งานกรุงเทพ เจ
โอ้ก็สิมักเนาะสาวป่านนี้ ไม่ คือว่ามักสาวป่านนี้อยู่
เอาเลยเบอร์สอง
สองแปด
สองศูนย์มาออกสองศูนย์
มาชมเสียกีอ่านับหมูหรือว่าโลกคนหนูได้กี่ตัวครับรับชมนะครับ
ห้า หก
เออนั่นแหละ
เจ็ดโอ้ยผ่านมานี่ผ่าน
ผ่านครับผ่านครับผ่านครับผ่าน
โตครับผ่าน
เจ็ดตัว ป่านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ผมอยู่ประมาณ อ่าสี่ทุ่มกว่าครับพี่น้องกลับบ้านเลยครับพี่น้องไป
ว่าเจ้าของกินเรา
ทางเขาไปหารถเบิ้งครับแต่ละคนก็ได้ <laughs> ถ้าพออ่าบ่อยากมาหากันบ่นั่นครับเอาบ่